ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าตัวเก่าอีก โอ้วุดดอกแรกก็พอเลย <laughs> มาดู เออเขียวยาวๆเลย สวัสดีครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชม พอกับจ่าแพนคือเก่าแล้วครับผมวันนี้มาหาปลาครับ หาปลาหากับเขาวครับ ว่าสิมาซ้ำหวยสั้นหวยสั้นนะครับหวยสั้น อ่า บรรยากาศโดยรอบครับตอนนี้เพิ่งมาถึงครับเพิ่งจอดรถ เดี๋ยวสิมาลงลงฟังนี่ครับมือนั้นมาลงฟังฟังตรงขามครับฟังคนฟังเวียนตกนะครับ อันนี้มาฟังเวียนออกครับ คนละฟังกัน นะครับไกลกันอยู่ครับประมาณ สี่ห้าร้อยเมตรพุ่นละ เอาบ่หลายครับเดี๋ยวแต่งตัวก่อน อ่ะวันนี้เอาเปรียบปีศาจมาคือเก่าแล้วครับ โอเคครับ ลุยกันเลย
พร้อมแล้วก็มาลุยกันเลยครับตอนนี้ ลงมาถึงน้ำแล้วครับบรรยากาศก็สิประมาณนี้นะครับมีแหนมีบัวนะครับตอไม้ก็สิหลายๆแหน่ครับ น้ำใสครับช่วงนี้นะฝนลงอยู่ครับแต่ว่าน้ำก็ยังถือว่าใสอยู่ นะครับปลาชะโดกำลังเข้าคูครับช่วงนี้ดำลงมาดอกแรกพอเลยครับปลาชะโดผมกดถ่ายแล้วครับแต่ว่ากล้องมันถ่ายบ่ทันนะครับ
มาแล้ว เอา
นะลงไปพอปลาก็กดเปิดกล้องนะครับแต่มันถ่ายบ่ทันนะครับบ่ได้ช็อตตอนยิงนะครับ อ่า
มาแล้วครับ
ดอกแรกพอเลยนะครับฟุกนะครับตั้งแต่ยิงปลามาเพิ่งเพิ่งมีเทื่อนี้แหละครับเทื่อแรกที่ว่าดำดอกแรกเลยพอเลยครับ มันครับมันมันตัวแรก อ่า
โอ้วุดดอกแรกก็พอเลย
เดี๋ยวดึงขึ้นมาให้เบิ่งครับ ตอนนี้มันคล่องแหนอยู่ครับ
มาดู
ปลาประมาณใส่สองครับ
เออเขียวยาวๆเลย
ลายทำทายเลยลายว่าแมนแมงภูครับ
ดอกแรกพอเลยครับโอ้หวานหวานครับ
อ่า มานี่ลีครับ ดอกแรกพอเลย ใส่เวลาบ่ถึงห้านาทีนะครับ ใส่หน้ากากเข้าไปก้มลงเบิ่งน้ำพอเลยนะครับ จนถ่ายกล้องนำบ่ทันนะครับตัวนี้
ปลาขอฟังกันครับ
เอาปลาไปเก็บครับเบิ่งตัวที่สองกันเลยเปิดกล้องมานะครับโพโวมาแต่ใส่หมดนี่ครับโอ้โหยิงเข้ากลางกระบาลเลยครับ อ่าผมกดถ่ายบ่ทันนะครับปลามันเข้ามาแบบบ่ได้ตั้งตัวนะครับผมลอยอยู่ผิวน้ำนะครับ ปลามันลอยหลอดทองมาผมเนี่ยเห็นลายๆนะครับผมก็เลยเปิดกล้องก่อนนะครับผมถึงจะยิงนะครับ แต่กล้องมันถ่ายได้ซ้ำนี้นะครับทำงานช้าไปประมาณสามวิครับ ดีที่มันบ่หนีนะครับ <laughs> เห็นปลาแล้วผมจึงเปิดกล้องที่หลังนะครับจึงยิงนะครับเนี่ยใส่สวยครับเขียวเหนียวๆเลยครับ เนี่ยช่วงนี้ปลามันเข่าคู่ครับ ปลาบ่ยานคนครับเขาแบบ อันนี้นะครับแบบโหดนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะประมาณสามกว่าครับ สามไปหาสี่นะครับใส่สวยครับตัวนี้ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นะครับ อ่าแต้มที่สองนะครับ โอ้ยดำมาถึง สิบห้านาทีนะครับหลังจากตัวนั้นนะครับ รวมตัวนั้นดำลงมาถึงห้านาทีนะครับตัวแรกนี่ตัวนี้
ลอย ผมลอยอยู่ผิวน้ำมันลอยอยู่ใต้ท้องผม ไม่ได้มุดครับตัวนี้ มันลอยอยู่ใต้ท้องผมผมก็เลยยิง ซักลงยิงหัวครับยิงซักลงข้างล่าง โอ้ย กบลงเบิ่งได้น้ำนึกว่าเอียงหลายๆ วันวันนี้ผมเปิดกล้องอีกนะผมบ่ได้เปิดกล้องกันแหละผมเปิดกล้องก่อนผมจะยิง ใจเย็นขนาด ดีอยู่มันยังอยู่ให้ยิง แต้มสองแต้มสอง
เบิ่งชัดๆครับเบิ่งลายมันครับลายสวยครับเขียวเขียวลายเหมือนแมงภูเลยครับ เขียวงามแห่งปลาช่วงนี้จะเป็นตัวเขียวๆแบบนี้ครับแทบจะทุกตัวนะครับ
ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าตัวเก่าอีก เอาสรุปผลงานมื้อนี้ครับสองแต้มครับ มันมันคือเก่าครับหวยสั้นครับบ่เฮ็ดให้ผิดหวัง อ่ะ ไม้เก่าบ่เศร้ามวน มายามใดก็พ่อได้คือตอนน้ำเพิ่นอยู่ดอก มาเปรียบปีศาจคือเก่านะครับ สองตัวก็สิประมาณหกโลอยู่ดอกครับปลา ประมาณคร่าวๆนะครับหกหกโลเจ็ดโลนี่แหละ มื้อนี้ก็คือสิขอลาพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับเนาะ มื้อหน้าว่ากันใหม่ครับ อ่าโอเคครับสวัสดีครับ